รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ผมทอมมี่ ธนบัตร กายเออร์ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวและไปถ่ายรูปยังสถานที่ต่างๆ และที่หมู่เกาะชวาตะวันออกประเทศอินโดนีเซียแห่งนี้ ก็มีจุดมุ่งหมายที่ผมเชื่อว่าเป็น destination ของช่างภาพหลายๆ คนที่ต้องมาถ่ายภาพที่นี่สักครั้งในชีวิต และก็นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมจะต้องมาเห็นสถานที่แห่งนี้ด้วยตาของผมเอง แน่นอนว่าการเดินทางมาต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้นะครับ การที่เราจะมีเพื่อนร่วมทางที่สามารถอำนวยความสะดวกของเราได้เนี่ย ก็จะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็พลังงานของเราไปได้มากเลยล่ะครับ เพื่อนร่วมทางของผมก็คือคุณทอมมี่นั่นเองนะครับ ชื่อเหมือนกันซะด้วย ซึ่งเขานี่แหละครับคือผู้เชี่ยวชาญที่จะพาเราไปสัมผัสกับชวาตะวันออก และยังเข้าขากับผมแบบสุดๆซะด้วย แบบนี้ทริปของผมเนี่ยก็อุ่นใจขึ้นมาเลยล่ะครับ 40 minutes แล้วกัน อ่า ฮะอ่าฮะ
The other group. Find a place.
โอเคครับ
Secret place.
Secret place อ่า just by behind you right? <laughs> เขาบอกว่าเขาจะพาเราไปโทรจองรถจี๊ปไปเนี่ยประมาณตี 1:30หรือตี 2นะฮะเพราะโดยปกติคนทั่วไปแล้วเขาจะออกสักตี 3เพื่อที่เราจะไปถึงก่อนคนทั่วไป และเขาจะพาไปในที่ที่ไม่ใช่คนทั่วไปนะจะเข้าไปถึงนั่นเองเจ๋งปะล่ะไปกันอีกสัก about 3 hours 3 hour
3 hours, 40 minutes for dinner.
40 minutes อ่าฮะ for dinner โอเค
<laughs>
40 นาทีเพื่อดินเนอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวอีก 3 ชั่วโมงที่เหลือเราไปกันที่โรงแรมครับ ไปขึ้นรถกันเลยดีกว่า Let's go. <laughs>
No,
Okay.
outside.
เอาละฮะ ตอนนี้หลังจากลงจากเครื่องบินนะฮะพวกเราก็หิวโซมาเลยทีเดียวก็เลยคิดว่าน่าจะหา เรียกว่าเป็นอาหาร local food ซะหน่อยนะฮะกินก็เลยลองมาแวะร้านนี้ดูที่มีร้านเดียวที่ยังเปิดอยู่นะที่เป็น local food ก็เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นเหมือนซุปไก่อาจจะเป็นอะไรคล้ายๆแกงกะหรี่ไก่อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าข้างในว่าจะเป็นยังไง มื้อแรกในอินโดนีเซียนะครับก็ ตอนนี้เรามาถึงมันก็ค่อนข้างดึกแล้วนะฮะก็อาจจะไม่มีร้านรวงให้เลือกสักเท่าไหร่ก็เลยมาจบลงที่ร้านนี้อยู่บนไฮเวย์พอดีแล้วก็ยังพอเป็น local food ที่ยังเปิดอยู่ซึ่งตอนนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นเนื้อนะฮะนี่เป็นเนื้อชิ้นๆเลยนะซึ่งเรามีมะนาวให้มาในจานด้วยก็ ไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะเดี๋ยวลองบีบลงไปในน้ำซุปเลยแล้วกัน <laughs> มา หอมขึ้นนะเปรี้ยวขึ้น อร่อยขึ้นทีเดียว มากินกันก่อนเราต้องเดินทางกันต่ออีกยาว เนื้อนุ่มมาก อร่อยกว่าที่คิดไปเยอะเลยฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็เติมพลังกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถเดินทางกันต่อน่าจะใช้เวลางีบสักได้ประมาณ2ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าสักประมาณไม่เกินตี 2เนี่ยเราต้องออกเดินทางกันแล้ว งีบพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนไป เดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะฮะเพื่อเตรียมของแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปต่อกันเลย วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากๆครับที่ถึงแม้อากาศจะค่อนข้างหนาวเย็นแต่ก็ปลอดโปร่งไม่มีหมอกมาบดบังทัศนียภาพของเราเพื่อนร่วมทางของเราเล่าว่าบางวันที่อากาศหนาวและชื้นมากๆก็จะมีหมอกมาบดบังทัศนียภาพจนอาจจะไม่เห็นกลุ่มภูเขาไฟที่อยู่ตรงหน้าได้เลยครับ
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางนะฮะไปสู่ Bromo กันนั่นเองนะฮะเวลาก็ประมาณ ตีสองนิดๆนะฮะอุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่10องศาประมาณ12 13 14ประมาณนี้นะฮะกำลังก็เย็นๆสบายนะภายในรถก็อบอุ่นดี <laughs> นะซึ่งก็ตอนแรกทบทวนกันก่อนว่าเรามาถึงสนามบินก็ประมาณเกือบจะรู้สึกประมาณ4 ทุ่ม มา4 ทุ่มนะฮะเราก็กินข้าวกันนิดหน่อยนะกว่าจะขับมาถึงจุดที่เป็นที่พักของเราเนี่ยนะที่โบโมพราไมเนี่ยนะฮะก็ ประมาณ3 ชั่วโมงด้วยกันนะมาถึงนี่ก็ ตีหนึ่งนิดๆแล้วนะฮะ <laughs> ตีสองเราก็ต้องออกแล้วก็มีเวลาจัดของกันนิดหน่อยพักผ่อนกันนิดเดียวเท่านั้นแล้วก็ต้องออกเดินทางกันต่อเลยนะเพื่อที่จะไปเก็บแสงแรกของโบโมกัน ของงีบสักพักแล้วกันนะ ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็นั่งรถจี๊ปจากที่พักของเรานะมาถึง เรียกว่าตีนเขาแล้วกันนะฮะเป็นทางขึ้นมาสู่โบโมแล้วซึ่งเราโชคดีมากเพราะว่าเรามาเร็วกว่าที่คนอื่นเขามากันนะฮะเพราะนั้นเราก็จะมาถึงก่อนแล้วก็ได้ที่จอดรถที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วแหละ เราจะได้เดินเข้ามา ใกล้นิดนึงนะก็เป็นการ save ประหยัดพลังงานของเราไปโอเคเดี๋ยวตอนนี้ข้างในค่อนข้างจะมืดมากแล้วเดี๋ยวเรา ขอตัว รีบเดินไปก่อนดีกว่าไปจับจองพื้นที่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะมากๆแน่นอน ไปด้านในกัน โอ้โห คุณผู้ชมไม่มั่นใจคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเหมือนผมไหม เสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงของลม โอ้โห จากจุดชมวิวที่เมาท์พินังกาจานนะครับเราจะสามารถเห็นวิวของกลุ่มภูเขาไฟอันได้แก่บาต็อกที่สงบลงแล้วและที่มีลักษณะเหมือนเป็นหลุมใหญ่ๆนั่นก็คือโบโมนั่นเองครับและที่อยู่ไกลออกไปตั้งตระหง่านคือสีเมรูทั้งหมดนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติโบรโมเตงเกอร์ซีเมรูครับควรจะมาอย่างน้อยสักตี 3นะครับเพราะถ้ามาหลังจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆจุดที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะครับไม่ใช่จุดชมวิวหลักแต่เป็นจุดที่เราเดินลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่ผมนั้นอยากจะเห็นวิวที่ใกล้ขึ้นและหลีกเลี่ยงจากการเบียดเสียดของผู้คนนั่นเองครับ จากที่เห็นนะครับโบโมไม่ใช่ภูเขาไฟที่สูงที่สุดแต่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมเพราะความสูงที่ไม่มากและเดินทางถึงปากปล่องได้โดยง่ายนั่นเองแต่ที่ว่าสูงไม่มากเนี่ยก็ปาเข้าไป 2,000 กว่าเมตรแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ขณะที่แสงแรกได้พาดผ่านมายังกลุ่มภูเขาไฟที่อยู่ตรงหน้าผมก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการมองเพื่อจะเก็บภาพความงามเหล่านั้นไว้ในสมองก่อนที่จะยกกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บความทรงจำเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง ผมนั่งมองความงามอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอยู่สักพักก่อนที่ท้องฟ้านั้นจะเริ่มสว่างขึ้นสร้างความอบอุ่นและความกระจ่างของวิวที่อยู่ตรงหน้าวันนี้ถือว่าผมโชคดีมากๆครับที่ถึงแม้อากาศจะค่อนข้างหนาวเย็นแต่ก็ปลอดโปร่งไม่มีหมอกมาบดบังทัศนียภาพของเราเพื่อนร่วมทางของเราเล่าว่าบางวันที่อากาศหนาวและชื้นมากๆก็จะมีหมอกมาบดบังทัศนียภาพจนอาจจะไม่เห็นกลุ่มภูเขาไฟที่อยู่ตรงหน้าได้เลยครับ ตอนนี้นะฮะแสงแรกของโบโมก็ได้ ผ่านพ้น จากภูเขานะฮะด้านหลังของเรานะฮะโผล่ขึ้นมาแล้วตอนนี้เราก็ได้เห็นโบโมเต็มๆแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเราก็มาอยู่ในจุดที่เรียกว่าจากที่เรามาในจุดชมวิวใช่ไหมฮะเราเดินลงมาอีกหน่อยนึงซึ่งก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเหมาะกับการถ่ายภาพพอสมควรเลยเพราะว่าตรงจุดชมวิวเนี่ยผู้คนจะเยอะเบียดเสียดแออัดมากนะฮะเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะมานั่ง take time ใช้เวลานั่งดูดาวก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยนะฮะก็เลยได้มาเห็นตั้งแต่ทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบโหชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะฮะเราสามารถพอที่จะจินตนาการได้ว่าตรงนี้แหละคือทางช้างเผือกนะเสร็จแล้วเราก็รอฮะแสงแรกก็ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะจนถึงตอนนี้เราก็เห็นโบโมอย่างชัดเจนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราคงถ่ายภาพอีกสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปีนขึ้นโบโมกัน กาแฟหนึ่งแก้ว สำหรับเริ่มต้นวันที่ Bromo ครับ จริงบันไดไม่ได้สูงมากนะทีแรกคิดไว้ว่าการ ขึ้นมาที่ปากปล่องเนี่ย จะดูยากลำบากกว่านี้แต่ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดค่อนข้างจะเดินสบายเพียงแค่เรา ยังไม่ชินกับ ชั้นบรรยากาศ เฉยๆ <sighs> อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
หลังจากที่เราอิ่มเอมกับวิวธรรมชาติที่สวยงามอลังการของโบรโมจากจุดชมวิวแล้ว ผมก็ชักจะเริ่มออกอาการหิวขึ้นมาแล้วล่ะครับ เราก็เลยแวะพักเติมพลังกันก่อนสักครู่ ซึ่งอาหารยอดนิยมในช่วงเช้าของที่นี่เนี่ยก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กาแฟ แล้วก็กล้วยทอดร้อนๆนี่แหละครับ หลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันต่อ การเดินทางของเราต่อจากนี้ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ มุ่งสู่ปากปล่องภูเขาไฟโบรโม ขึ้นไปสัมผัสกับลมหายใจของเทพเจ้ากันนั่นเองครับ การเดินทางที่คล่องตัวที่สุดบนหนทางที่เต็มไปด้วยทรายจากลาวาแบบนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นรถจี๊ปหรือว่าถ้าใครจะเป็นขาลุยหน่อยนะครับ จะเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่มาเองก็ได้ ที่ Jeep Station แห่งนี้เราจะได้เห็นความหลากหลายของผู้คน แตกต่างอาชีพที่มารวมตัวกันและพึ่งพากัน เหมือนว่า Jeep Station แห่งนี้คือโอเอซิสกลางทะเลทรายยังไงอย่างนั้น และขึ้นชื่อว่าเป็นจุดพักรถแล้วนะครับ ก็ต้องมีทั้งอาหารการกินของฝาก รวมไปถึงห้องน้ำให้เราได้หยุดพักและเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนจะเดินเท้า หรือว่าถ้าใครอยากจะ save พลังงานหน่อย จะเช่าม้าขี่ขึ้นไปก็ได้เช่นกันครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Jeep Station นะฮะหรือจุดจอดรถหรือว่า Stasiun Jeep ในภาษาอินโดนีเซียนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดพักรถแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะสามารถเดินทางโดยรถหรือว่ามอเตอร์ไซค์ได้นะฮะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องเดินหรือว่าจะเช่าขี่ม้า ไปนั่นเองนะฮะซึ่งก็ตรงนี้ก็จะมีม้าให้เลือกอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยให้ยืนเฉยเดี๋ยวม้าเข้ามาหาเราเองนะ และนอกจากนี้นะฮะ ก่อนที่จะขึ้นไปโบรโมเนี่ยก็จะมีเป็นวัดฮินดูนะครับซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยเขาชื่อว่า ปุระ อิลูโปเตนถ้าผมออกเสียงไม่ผิด <laughs> จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นวัดฮินดูแห่งเดียวของโบรโมนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปก็ว่าจะแวะเข้าไปสักการะเข้าไปดูสถาปัตยกรรมกันนิดนึงก่อนที่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยฮะเดี๋ยวม้าจะเข้ามาหาเราเองเพราะเดี๋ยวเราจะขี่ม้าขึ้นไปนั่นเอง น่าเสียดายมากครับกับ วัดฮินดูแห่งเดียวของโบรโมวันนี้นะฮะเนื่องจากว่าถ้าวันไหนไม่มีพิธีกรรมทางศาสนาหรือวันสำคัญทางศาสนาต่างๆเนี่ย ทางวัดเขาก็จะไม่มีการเปิดประตูให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเข้าไปนั่นเองนะครับเสียดายครับไม่ได้เข้าไปชมความสวยงามที่นี่แต่ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้กลับมาแน่นอน ที่เห็นอยู่ตอนนี้ฮะทรายตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนก็เคยเป็นลาวามาก่อนนั่นเองนะฮะก็เกิดการกัดกร่อนบ้างไม่ว่าจะฝนเอ่ยน้ำเอ่ยต่างๆเอ่ยนะฮะลมพัดก็กลายมาเป็นทรายสีดำๆที่เราเห็นตรงนี้นะฮะแล้วก็พืชต่างๆที่คอยปกคลุมที่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นสีเชิงน้ำตาลเทาๆนะฮะนอกจากที่ขึ้นใหม่แล้วก็ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะฮะ ก็จะเริ่มมีเขียวๆขึ้นมาบ้าง
จากพื้นที่รกร้างคล้ายทะเลทราย พอเราเดินทางมาถึงตีนภูเขาไฟ ทัศนียภาพรอบด้านเปลี่ยนแปลงไปอย่างกับอยู่คนละโลก ไม่สิ ผมว่ามันเหมือนกับว่าเราอยู่บนดาวดวงอื่นเสียด้วยซ้ำ ทั้งรูปร่างและสี การกัดเซาะของลาวา มันเป็นศิลปะที่เกิดจากธรรมชาติที่ตีความหมายได้หลากหลายความรู้สึกมากๆ
โอ้ ม้าก็มาส่งเราได้แค่นี้นะฮะหลังจากนี้เนี่ยเราต้องเดินขึ้นไปที่ปากปล่องภูเขาไฟเองนั่นเองฮะ เพราะแล้วก็อย่าช้าครับขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าปากปล่องภูเขาไฟนั้นเราจะเห็นวิวแบบไหนเห็นว่านั่นเป็น หลังจากการปะทุล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นหลุมใหญ่ๆเลย ขึ้นไปดูกัน ไป โอ้โห โห สวยมาก 30 and this one 20. Okay, I think it's 20. I have to throw, right? Okay. อันนี้น้ำหนักดีกว่าฮะ เอาอันนี้ดีกว่า 20,000 โอเค 20 โอเค thank you <laughs> แต่สงสัยว่าซื้อไว้ทำไมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะมี เขาเรียกเหมือนเป็นการขอพร ซึ่งถ้าใครที่ขึ้นไปบนจุดยอดของโบโมแล้วก็โยนดอกไม้ลงไป แล้วก็ขอพรในสิ่งที่เราอยากได้ ซึ่งการขอพรนั้นก็คือการขอพรสู่พระพรหมหรือว่าบรูมาในภาษาของ อินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นพระพรหมของเรานั่นเองฮะซึ่งเขาว่ากันว่าที่นี่แหละฮะคือ เป็นเหมือนลมหายใจของพระเจ้าลมหายใจของพระพรหมนั่นเอง เราขึ้นไป ขอพรกัน วันนี้ก็ เหนื่อยเร็วสักนิดนึง อากาศเบาบางหน่อยนะฮะ เราเองยังไม่ชิน จริงบันไดไม่ได้สูงมากนะทีแรกคิดไว้ว่าการ ขึ้นมาที่ปากปล่องเนี่ย จะดูยากลำบากกว่านี้แต่ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดค่อนข้างจะเดินสบายเพียงแค่เรายังไม่ชินกับ ชั้นบรรยากาศ เฉยๆ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เดิมทีก่อนหน้านี้โบรโมที่ผมรู้จักเนี่ยหน้าตาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ด้วยความที่โบรโมนั้นเป็น Active Volcano หรือว่าภูเขาไฟที่ยังดับไม่สนิท ก่อนที่ผมจะเดินทางมาได้ไม่นานได้เกิดการปะทุขึ้นทำให้ด้านในเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่มหึมา แต่ความสวยงามไม่ได้ลดลงไปเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในจุดสูงสุดนะฮะเป็นจุดที่เขา ตั้งไว้ให้แบบให้มาเที่ยวชมนะฮะของโบรโมก็จะมีเนื่องจากว่าเป็น เขาว่ากันว่าโบรโมนี่คือพระพรหมใช่ไหมฮะก็จะต้องมี พระพิฆเนศด้วยซึ่งเป็นลูกชายของท่านนั่นเองนะครับก็จะมากราบขอพรกันแต่แปลกนิดนึงนะว่าถ้าที่บ้านเราเนี่ยก็จะมีเขาเรียกเป็นหนูมูสิกะใช่ไหมให้เราไปขอพรกันแบบไปกระซิบข้างหูแล้วหนูมูสิกะเนี่ยจะไปบอกพระพิฆเนศแต่ที่นี่ไม่มีนะฮะก็จะขอพรกันตรงนี้เลยซึ่งนี่เราก็มีดอกไม้แล้วเรียบร้อยนะฮะจริงๆแล้วผมว่าดอกไม้เนี่ยไม่ได้มาบูชา องค์ไหนหรอกครับเอามาขอพรให้กับตัวเราเองนั่นเองนะขอพรในสิ่งที่เราศรัทธาขอพรกับพระเจ้าที่เรานับถือนะฮะก็ หรือให้ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้เช่นกันนะ ไหนๆก็มาถึงละ ขอพรกันสักหน่อย
เนื่องจากความเชื่อที่ว่าโบรโมคือลมหายใจของพระพรหมในหนึ่งปีจะมีพิธีกรรมที่ชาวพื้นเมืองจะเดินขึ้นไปที่ปากปล่องภูเขาไฟพร้อมกับดอกไม้อาหารเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆไปประกอบพิธีขอขมาขอพรให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมดูนะครับที่รอบปากปล่องภูเขาไฟมีคนนับพันนั่งลายล้อมอยู่แน่นปากปล่องทุกคนล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าที่ตนนับถือ ยิ่งเข้าใกล้ ยิ่งรู้สึกถึงความยำเกรงที่เราควรจะต้องมีให้กับธรรมชาติแต่ในใจลึกๆผมกลับรู้สึกท้าทายต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมเชื่อว่าถ้าใครมาอยู่จุดเดียวกันกับผมคงไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่ลองท้าทายตัวเองและพิชิตความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติดูสักครั้ง
ตอนนี้ฮะเราก็มาถึงจุดแรกแล้วฮะที่เราจะต้องสวมเสื้อกันฝนแล้วก็เดินผ่านน้ำตกไปนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนเป็นอะไรเป็น rain waterfall นั่นเองนะฮะ เดินผ่านไปสู่ น้ำตกสายเมนนั่นก็คือข้างในที่สูงที่สุดเป็นอันดับ2ของอินโดนีเซีย